ไปดูเรื่องราวของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกันบ้างค่ะก็ได้มีการตรวจเยี่ยมนักเรียนโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะ
ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกองพลพัฒนาที่ 4 ค่ายรัตนพลจังหวัดสงขลาพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินทางเพื่อตรวจเยี่ยมนักเรียนในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่มาเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่ 3 จำนวน 223 คนค่ะก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จาก 8 โรงเรียนใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ก็ได้มีการเยี่ยมชมการนำเสนอผลการเข้ารับการอบรมตามฐานการเรียนรู้ทั้ง 8 ฐานนะคะ ซึ่งทุกฐานค่ะก็เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ ก็จะมีนักเรียนแต่ละฐานค่ะเป็นผู้นำเสนอการเรียนรู้อย่างคล่องแคล่วนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า จากการตรวจเยี่ยมรับชมการสาธิตแล้วก็สอบถามนักเรียน ก็ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าของนักเรียน รวมไปถึงความเอาใจใส่ของครู ผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ที่มีส่วนสนับสนุนโครงการสานฝัน ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล โดยในช่วงปิดภาคเรียนต้องการให้นักเรียนในโครงการได้เรียนรู้แล้วก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้พระราชทานไว้ให้กับคนไทยในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งในโรงเรียนสานฝันทุกแห่งต่างก็มีศูนย์การเรียนรู้ดังกล่าวอยู่แล้ว แต่หากนักเรียนได้มาเรียนรู้จากศูนย์การเรียนรู้แหล่งอื่นๆกันบ้าง ก็สามารถนำไปปรับใช้ในโรงเรียนของตนเอง แล้วก็นำไปขยายผลแก่นักเรียนคนอื่นๆ หรือว่าครอบครัว รวมไปถึงขยายผลในชุมชนได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ